สวัสดีครับ EP นี้เรามาทำยำสาหร่ายกันนะครับ เมนูนี้ถ้าทำเองเนี่ยค่าวัตถุดิบไม่ถึง 50 บาท แถมทานได้ 3-4 คน มาดูวิธีทำกันเลยครับ สาหร่ายที่ใช้คนจีนเรียกมันว่าไห่ไต้ไช่นะครับแป๋มเลือกเป็นแบบหั่นเส้นอบแห้งแล้วก็อัดก้อนมา น้ำหนัก 15 กรัมเล็กจิ๋วครับ ใช้สะดวกดี แต่ว่าเวลาเราเอามาแช่น้ำแล้วเนี่ยมันจะพองใหญ่ทานได้ 3-4 คนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไง ถ้าใครต้องการก็ซื้อได้ที่ LINE Shop ของแป๋มนะครับ @ChineseFoodBB จากเล็กๆเท่าเหรียญจตุคามตอนนี้พองเต็มชามแล้วนะครับ สาหร่ายเส้นค่อนข้างยาวนะครับ เพื่อให้ทานสะดวกเอากรรไกรตัดให้สั้นลงสักหน่อย เราต้มประมาณ 2-3 นาที จากนั้นก็ตักขึ้นมาครับ ผ่านน้ำเย็นสักนิดนะครับ แล้วก็ปล่อยสะเด็ดน้ำไว้ พอแห้งแล้วเราก็นำมายำครับ ใส่ผักชีซอย กระเทียมสับ พริกซอย แครอทขูดเส้น น้ำตาลเล็กน้อย เกลือเล็กน้อย ซีอิ๊วจีนช้อนโต๊ะครึ่ง เฉินชู่หรือน้ำส้มสายชูหมัก 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ พริกน้ำมันเสฉวนประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผมใช้ช้อนเล็กนะครับ เลยตักหลายครั้งหน่อย จากนั้นก็คนเครื่องให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วก็จัดใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยครับ วิธีการไม่ยากใช่ไหมครับ LINE Shop ของแป๋มมีสาหร่ายกับเครื่องปรุงจำหน่ายนะครับ หากต้องการก็แอดมาได้ที่ @ChineseFoodBB ครับ EP ต่อไปเราเปลี่ยนมาทำของหวานกันบ้างดีกว่าครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำและการทานอาหารจีนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ